สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ 20 กรกฎาคม 2017 นะครับแฟนบอลบางท่านอาจจะแปลกใจนะว่าทำไมเพิ่งจะลงคลิปไปแล้ววันนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมมาอีกแล้วก็มีเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลที่ค่อนข้างจำเป็นจะต้องอัปเดตเพราะว่าพวกเราเนี่ยติดตามข่าวนี้กันมาร่วมๆ3สัปดาห์แล้วนะครับตั้งแต่อิตาลีเนี่ยตกรอบฟุตบอลยูโร 2024 ไปนั่นก็คือความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับการดึงเอาริคาโด คาลาฟิโอรีจากโบโลญญามาร่วมทีมความจริงเนี่ยสื่อก็รายงานว่าอาร์เซนอลกับทางนักเตะเนี่ยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับราวๆสัก1สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอย่างน้อยแต่ว่าดีลมันควรจะเสร็จสิ้นไป ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันแฟนบอลก็รอกันมาหลายวันนะครับแต่ว่ามันก็ยังดูไม่มีความคืบหน้าใดๆก็มีผู้สื่อข่าวนะครับจากแหล่งข่าวหลักๆก็ทางฝั่งอิตาลีที่รายงานออกมาอยู่เรื่อยๆว่ามันมีความคืบหน้าอะไรยังไงบางก็บอกว่าติดปัญหาที่ส่วนแบ่งจากการขายนะครับที่ทางบาเซลเนี่ยต้องการ 50% แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าต้องการหรอกมันเป็นเรื่องที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้ละตั้งแต่ตอนที่โบโลญญาเซ็นสัญญาดึงเอาคาลาฟิโอรี่มาร่วมทีมความจริงแล้วตกลงกันเซ็นไว้แบบไหนมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอเงินมันอยู่ตรงหน้าจริงๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่โบโลญญาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์กับเขาที่เขาจะต้องขายนักเตะของเขาออกไปแล้วต้องเอาเงินไปแบ่งให้กับเจ้าของเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ด้วยความที่สัญญามันตกลงกันไว้แบบนั้นถ้าหากว่าไม่ได้ตกลงแบบนั้นคาลาฟิโอรี่ก็อาจจะไม่ได้เป็นนักเตะของโบโลญญาเหมือนอย่างในทุกวันนี้ก็ได้นะครับเอาละเรื่องนั้นก็ถูกปัดตกไปโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเขาบอกว่าเรื่องนั้นน่ะไม่จริงเลยคือไอ้ดีลที่มันชะงักอยู่เนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่บาเซลต้องการส่วนแบ่ง 50% แต่ว่ามันติดที่อาร์เซนอลกับโบโลญญาเนี่ยตกลงค่าตัวนักเตะกันไม่ได้เขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการที่จะจ่ายเงินในลักษณะที่มีการแบ่งจ่ายก่อนบางส่วนราวๆ 40 ล้านยูโรนะครับส่วน add-on อีก 10 ล้านยูโรเนี่ยก็จะตามมาตามผลงานของนักเตะแต่ว่าทางโบโลญญาเนี่ยต้องการ 50 ล้านยูโรส่วน add-on จะมีเนี่ยก็ว่ากันไปในขณะที่บางกระแสก็มองไปถึงว่าที่ดีลมันยังไปไหนไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางโบโลญญาเนี่ยต้องการจะใส่เงื่อนไข Sell on Clause แต่อาร์เซนอลไม่ต้องการให้มีแบบนั้นยังไงก็ตามนะครับสื่อก็บ้างเนี่ยก็บอกว่ามันช้าเพราะว่าอาร์เซนอลต้องการจะใส่เงื่อนไขในการแลกตัวอาจจะมีส่วนต่างของเงินบางส่วนโดยอาร์เซนอลจะ ปล่อยให้ยาคุบคิวิออเนี่ยย้ายไปเล่นกับโบโลญญาจริงๆสื่ออย่างฟาบริโซ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าในวงสนทนาเนี่ยทางโบโลญญาถามอาร์เซนอลนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะขอยาคุบคิวิออไปร่วมทีมเพื่อแลกกับการที่อาร์เซนอลจะได้เซ็นสัญญากับคาลาฟิโอรี่แต่ว่าสื่อก่อนหน้านี้ก็มีการนำเสนอเรื่องราวการ swap deal อะไรดังกล่าวเหมือนกันแต่ว่าออกแนวโบโลญญาไม่ต้องการจะทำการ swap deal พวกเขาสนใจยาคุบคิวิออจริงแต่ว่าอยากจะทำดีลแยกต่างหากยังไงก็ตามถ้าหากว่าสื่อที่พวกเราให้ความไว้วางใจเนี่ยเป็นฟาบริซิโอ โรมาโน่เรื่องนี้ก็จะออกแนวว่าโบโลญญาอยากจะได้ยาคุบคิวิออแต่ปัญหาก็คือว่าคิวิออเนี่ยไม่ได้อยากย้ายไปเล่นให้กับโบโลญญาซึ่งมันก็เลยทำให้ดีลเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ได้อีกอยู่ดีแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้มีการฟันธงนะว่าสรุปแล้วเรื่องราวการจะมีคิวิออหรือไม่มีคิวิอออยู่ในดีลเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงกันแน่แต่เชื่อว่ามีการพูดถึงยาคุบคิวิออระหว่างการเจรจายังไงก็ตามนะใน การประชุมกรรมการบริหารของโบโลญญาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผู้บริหารของโบโลญญาอย่างคลาวดิโอ เฟนุชชีนะครับซึ่งก็เป็นประธานบริหารของโบโลญญาเลยแหละก็ยืนยันนะว่าสถานการณ์การย้ายทีมของริคาโด คาลาฟิโอรีกองหลังตัวเก่งของพวกเขากับอาร์เซนอลเนี่ยมันไม่ได้มีความคืบหน้าไม่มีอะไรใหม่ทำนองเดียวกันเฟนุชชีก็ถูกถามว่าแล้วกับทางยูเวนตุสเป็นยังไงได้ข่าวว่ายูเวนตุสพร้อมที่จะเข้ามาแย่งลายเซ็นของนักเตะรายนี้เหมือนกันแล้วก็ตัดสินใจถอนตัวออกไปเมื่อค่าตัวของ คาลาฟิโอรี่เนี่ยถีบตัวสูงขึ้นทางเฟนุชชีบอกว่าเขาไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งทางเราก็ได้รายงานไปบ้างแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นอัปเดตที่มีเนื้อหาสาระไม่ตรงกับเวอร์ชั่นล่าสุดที่ฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมารายงานในตอนนี้นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยอัลเฟรโด เปดูล่านะครับสื่อจากทางฝั่งอิตาลีเนี่ยได้อัปเดตข้อมูลว่าโบโลญญาเนี่ยพร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอของอาร์เซนอลแต่ว่าขอเพิ่มอีก3ล้านยูโรอย่างที่ได้รายงานไปแล้วเมื่อเช้าแล้วก็เจียนลูก้า ดิมาซิโอ ก็ให้ข้อมูลในทิศทางที่ค่อนข้างเป็นบวกกับอาร์เซนอลแล้วก็ดีลของคาลาฟิโอรี่นะครับโดยเขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ย พร้อมที่จะอัพข้อเสนอเพื่อให้โบโลญญาเนี่ยตอบรับแล้วก็ยืนยันว่าดีลนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงกับการประสบความสำเร็จมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อนแต่ว่ายังไงก็ตามตัวเลขที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันต่ำกว่าตัวเลขที่เคยมีการ รายงานจากเปดูล่านะครับก่อนหน้านี้โรมาโน่เนี่ยบอกว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยได้ข้อสรุปกับทางโบโลญญาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าพวกเขายินดีที่จะจ่ายค่าตัวของกองหลังทีมชาติอิตาลีรายนี้ที่ 40 ล้านยูโรนะครับหรือว่าราวๆ 33.7 ล้านปอนด์พ่วงด้วย add-on อีก 5 ล้านยูโรหรือว่าก็ประมาณ 4.2 ล้านปอนด์รวมถึงเงื่อนไขส่วนแบ่งจากค่าตัวในอนาคตหากมีการขายคาลาฟิโอรี่ออกไปซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็จะทำให้ค่าตัวของนักเตะรายนี้เนี่ยอยู่ที่ 37.9 ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่าถูกกว่าที่เคยมีการพูดถึงตัวเลขกันก่อนหน้านี้ในทุกๆรอบนะครับซึ่งการที่ทางโบโลญญาเนี่ยได้ยินยอมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้มาร่วมทีมอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆแล้วก็มีเบื้องหลังที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับที่พอถ้าเรื่องนี้เป็นจริงเนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยจะหลงรักนักเตะรายนี้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เซ็นสัญญานะเพราะว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าที่โบโลญญายอมปล่อยคาลาฟิโอรี่มาด้วยราคาที่ต่ำกว่าที่เคยคาดการเอาไว้ด้วยซ้ำเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทางนักเตะเนี่ยได้เข้าไปพูดคุยกับทางบอร์ดบริหารของโบโลญญานะครับซึ่งก็แน่นอนมีตัวแทนของนักเตะเป็น key man สำคัญด้วยนะครับซึ่งข้อความที่ทางคาลาฟิโอรี่ได้บอกกับโบโลญญาเนี่ยถูกรายงานโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับบอกว่าเขาบอกโบโลญญาว่าให้ปล่อยเขาไปร่วมทีมอาร์เซนอลเพื่อให้เขาได้ทำตามความฝันของเขาเถอะเขาต้องการที่จะย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอลซึ่งก็ถ้าเรื่องราวเป็นอะไรที่เชื่อถือได้เนี่ยก็ต้องเรียกว่านักเตะรายนี้มีความตั้งใจอย่างแรงกล้าจริงๆนะครับที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลแล้วก็พวกเราก็คงจะหวังให้นักเตะเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็คว้าถ้วยแชมป์กับอาร์เซนอลให้ได้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจริงๆถึงตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับที่ดีลนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเสร็จทันเวลาที่อาร์เซนอลจะบินไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกาอย่างที่เราได้รายงานโปรแกรมกันไปแล้วยังไงก็ตามนะผู้สื่อข่าวที่ได้รับความน่าเชื่อถือสูงอย่างเดวิดออนสตีนเองก็ออกมาขยับเหมือนกันนะครับโดยบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็กำลังเร่งที่จะปิดดีลการคว้าตัวคาลาฟิโอรี่มาร่วมทีมเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปคว้าเอาเลนี่โยโรมาจากลิวก็ดูเหมือนว่าจะทำให้เกิดโดมิโนไปที่เรอัลมาดริดซึ่งเดิมเคยเล็งเลนี่โยโรเอาไว้เนี่ยตอนนี้ก็มีข่าวว่าพวกเขาอาจจะกำลังพิจารณาที่จะเข้ามาปาดอาร์เซนอลในการที่จะดึงเอาคาลาฟิโอรี่ไปร่วมทีมเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ